ปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติ4อย่าง นะให้เราเข้าใจว่าถ้า อาตมาอ่านคำว่าปฏิปทา ก็ให้แปลเป็นไทยว่าข้อปฏิบัติ เพราะบางทีก็อ่านแล้วก็ไม่ได้แปลให้พวกเรา พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายปฏิปทา4ประการเหล่านี้มีอยู่4ประการอะไรบ้างคือ ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า 2. ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว 3. ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า 4. ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว เห็นไหมว่าถึงเราจะปฏิบัติเป็นทุกข์เราก็รู้เร็วได้รู้ช้าได้ หรือจะปฏิบัติเป็นสุขก็รู้ได้ทั้งเร็วทั้งช้า งั้นแสดงว่าวิธีปฏิบัติไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้า เราเข้าใจตรงนี้ มาดูว่าข้อแรกพระองค์กล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายก็การปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้าเป็นอย่างไรคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ปกติมีราคะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากราคะหนึ่งหนึ่ง เป็นผู้ปกติมีโทสะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโทสะหนึ่งหนึ่ง เป็นผู้ปกติมีโมหะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโมหะหนึ่งหนึ่ง ยังมีราคะอยู่ และยังได้รับความทุกข์อันเกิดจากราคะนั้น และเกิดบ่อยๆด้วย เป็นคนมีโทสะกล้าก็คือ โกรธง่ายโกรธบ่อย ตัวเองก็จึงได้รับทุกข์จากความโกรธนั้น โมหะคือความหลง มีความหลงและก็ได้รับทุกข์จากความหลงอยู่เรื่อยๆ แต่อะไรแต่อินทรีย์5ประการเหล่านี้ของเธอนั้นปรากฏว่าอ่อน เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้ง5เหล่านี้ยังอ่อน บุคคลนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า อินทรีย์5ประการนั้นมีอะไรบ้างคือ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา เราค่อยมาลงรายละเอียดกันว่า5ตัวนี้ความหมายคืออะไร อันที่สองก็การปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็วเป็นอย่างไรคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ปกติมีราคะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากราคะหนึ่งหนึ่ง เป็นผู้ปกติมีโทสะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโทสะหนึ่งเนือง เป็นผู้ปกติมีโมหะกล้า จึงได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโมหะเนืองๆแต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง หรือแก่กล้านั่นเอง เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่ง บุคคลนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว ดังนั้น ไปเจอใครที่ยังมักโกรธ ไปเจอใครที่ยังมีราคะกล้าเจอใครที่ยังมีโมหะกล้า ก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินว่า ไอ้เนี้ย ปฏิบัติธรรมแล้วคงบรรลุยาก หรือแม้แต่ตัวเราเอง ยังมีความไม่ดีแบบนั้นอยู่ และมีอยู่มากแบบในพระสูตรที่ว่า ก็อย่าเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือหมดกำลังใจว่าเราคง ยากที่จะปฏิบัติให้สำเร็จความเป็นอริยะหรือให้บรรลุมรรคผล เพราะไม่ได้อยู่ที่อุปนิสัยตรงนี้ อยู่ที่อะไรอยู่ที่อินทรีย์ทั้งห้า ถ้าอ่อนก็บรรลุช้า ถ้าแก่กล้าก็บรรลุเร็ว เช่นเดียวกัน ข้อถัดไป ก็การปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้าเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ปกติไม่มีราคะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากราคะหนึ่ง เป็นผู้ปกติไม่มีโทสะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโทสะหนึ่งหนึ่ง เป็นผู้ปกติไม่มีโมหะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโมหะหนึ่งหนึ่ง แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้น คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ปรากฏว่าอ่อน เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ยังอ่อน บุคคลนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า ข้อสุดท้าย ก็การปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็วเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ปกติไม่มีราคะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากราคะหนึ่งเนือง เป็นผู้ปกติไม่มีโทสะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโทสะหนึ่งเนือง เป็นผู้ปกติไม่มีโมหะกล้า จึงไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันเกิดจากโมหะหนึ่งเนือง แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่ง บุคคลนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลปฏิปทา 4 ประการ เช่นเดียวกัน คนที่ ปกติ ไม่มีราคะกล้า ปกติไม่มีโทสะกล้า ปกติไม่มีโมหะกล้า และตัวเองก็ไม่ได้รับทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้ หากอินทรีย์ห้าอ่อนก็บรรลุช้า ถ้าอินทรีย์ห้ามีประมาณยิ่งหรือแก่กล้าก็บรรลุเร็ว ดังนั้นอุปนิสัยพวกนี้ยังไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่า ถึงมีน้อยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะบรรลุเร็ว นะเราเจอผู้อื่นหรือตัวเราเองมีคุณสมบัติลักษณะแบบนี้ ก็อย่านิ่งนอนใจว่าเอ้ยเราคงปฏิบัติคงบรรลุได้เร็วแหละเพราะรู้สึกว่าอกุศลพวกนี้เราไม่ค่อยมี ไม่เสมอไป เพราะจะบรรลุเร็วหรือไม่เร็วขึ้นอยู่กับอินทรีย์ทั้งห้า เช่นเดียวกันถ้าเรายังมักโกรธ ยังเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ยังมีราคะกล้ายังเป็นคนทุศีล แต่เรายังทำกิจเนื่องด้วยการฟังทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร เอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ด้วยการที่เราสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ พระศาสดาตรัสว่าบุคคลนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นี่ ดังนั้นการฟังเนืองๆแล้วก็เอาไปทำความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองได้ฟัง เพราะการแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นมันคือการเอาไปทำความเข้าใจ แล้วก็ทำให้มันได้ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้เราก็จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมก็จะสอดคล้องสอดรับกับพระสูตรนี้ ว่าอุปนิสัยส่วนตัวจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ไม่ได้เป็นตัวปิดกั้นมรรคผล ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราจะสำเร็จเร็วสำเร็จช้า นี่แค่เห็นภาพเลยว่าก็มีอย่างน้อย2พระสูตรที่ทำให้เราได้ข้อมูลพวกนี้ อินทรีย์ห้า ความหมายของมัน ในแต่ละพระสูตรพระองค์ก็ตัดเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างในบางอย่าง ก็จะเอาให้พวกเราทราบบางความหมายละกัน ศรัทธาจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นผู้มีศรัทธา ก็ดูที่ความมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า หรือบทอิติปิโสภควาที่เราท่องกันนั่นแหละใครที่เคยท่องบทสวดมนต์บทนี้ เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จเป็นแล้วด้วยดีรู้แจ้งโลก ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาหรือเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมการมีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นอย่างนี้ นั่นคือเราเป็นผู้มีศรัทธาแล้ว วิริยะหรือความเพียร เป็นอย่างไร ความเพียรในที่นี้ก็คือ เพียรละอกุศล และเพียรทำกุศลให้ถึงพร้อมนี่คือความเพียร มาถึงตรงนี้เราก็เช็คแล้วว่าความเพียรเราทำได้ดีหรือความเพียรเราทำได้น้อย ดูจากอกุศลที่มันเกิดขึ้น เรา พยายามรีบละมันหรือเราเลี้ยงมันไว้ไปเรื่อยๆ ไม่มีกำลังในการละหรือเปล่า หรือ มาปุ๊บเราละได้ปั๊บมาปุ๊บเราละได้ปั๊บหรือเปล่า นี่ก็เป็นหนึ่งในห้าปัจจัย สตินะ พระศาสดาตรัสว่าเป็นผู้มีสติเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกได้ ตามระลึกได้ ถึงสิ่งที่ทำและคำที่พูดแม้นานได้ ถ้าใครรู้สึกว่าตรงนี้บกพร่องก็แสดงว่าสติเราก็ ยังไม่เข้มแข็ง สมาธิ นะ ก็คือการทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียว ก็วัดกันที่ฌาน 1 ถึง 4 การยิ่งถ้าจิตเราตั้งมั่นได้มากก็แสดงว่าอินทรีย์ข้อนี้เราแก่กล้ามาก ปัญญาก็คือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นสัจจะความเกิดขึ้นและความดับไป อันเป็นเครื่องชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบเอาความหมายนี้ไปละกัน อีกความหมายหนึ่งแถมเอาไว้ เพราะเป็นอันแรกที่อาตมาจำศรัทธา วัดกันที่โสตาปฏิยังคสีเห็นนะมันจะยากขึ้น วิริยะวัดกันที่สมปทานสี่ สติวัดกันที่สติปัฏฐานสี่ สมาธิวัดกันที่ฌานทั้งสี่ ปัญญาวัดกันที่เห็นอริยสัจสี่ เห็นไหมว่ามันจะยากขึ้น ทวนอีกครั้งศรัทธาวัดกันที่โสตาปฏิยังคสี ไปดูเอาละกันว่าโสตาปฏิยังคสีคืออะไร วิริยะวัดกันที่สมปทานสี่ สมปทานสี่นึกออกไหม ก็คือ แบ่งเป็นสี่ก้อน ความเพียรที่จะละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ความเพียรที่จะระวัง ไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้นได้อีก นี่คือฝั่งอกุศล หนึ่งเพียรละสองเพียรระวังไม่ให้เกิดต่อมาเป็นฝั่งกุศลอีกสองข้อ กุศลที่ไม่มีก็เพียรสร้างให้ตัวเองมี กุศลใดตัวเองมีอยู่แล้วก็เพียรรักษามันเอาไว้ และเพียรทำให้มันเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปนี่คือสมปทานสี่ นะสติก็สติปัฏฐานสี่อันนี้เราก็คงพอนึกภาพกันออก เป็นผู้เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ส่วนฌานทั้งสี่ก็ฌาน 1 ถึง 4อันนี้ตรงๆส่วนอริยสัจสี่ก็นั่นแหละ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความหมายตรงนี้จะยากขึ้นมาหน่อย แต่ก็จะจำก็ได้ไม่จำก็ไม่เป็นไร แล้วก็มีอันอื่นๆอีกก็ไม่เป็นไรเรา ทรงจำแค่นี้ก็ได้ก็เพียงพอที่เราจะ เอามาตรวจสอบตัวเองวัดสอบตัวเอง เหลือโสตาปัตติยังคสียังไม่ได้อธิบาย โสตาปัตติยังคสีโดยความหมายคือองค์แห่งเครื่องหรือองค์แห่งการบรรลุโสดาบัน ก็มีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธ ความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม ความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยะ ที่ไม่ขาดทะลุด่างพลอย นี่คือโสตาปัตติยังคสี องค์แห่งการบรรลุโสดาบัน แค่นี้ถึงบอกนัยยะนี้จะยากหน่อย แต่แค่ให้เราได้เห็นว่า มีหลายความหมายของอินทรีย์ห้า อาตมาก็เลยเลือกใช้แค่ว่า ศรัทธาก็วัดกันที่ศรัทธาในพระพุทธละกัน ความเพียรก็วัดกันที่ การทิ้งอกุศลและการทำกุศลให้เจริญละกัน สติก็วัดกันนี่แหละจำสิ่งที่ทำและคำที่พูดที่นานแล้วได้อยู่ไหม หรือพูดไปเอาลืมซะแล้วแต่กี้พูดอะไร ก็แสดงว่าสติเราไม่ค่อยดีก็ต้องฝึกสติเพิ่ม สมาธิก็ชั้น 1 ถึง 4 ก็นี่ก็พอเข้าใจ ปัญญาก็การเห็น ความเกิดความดับเราเห็นมากไหมเห็นบ่อยไหม เห็นอยู่เป็นประจำเห็นสม่ำเสมอไหมนั่นแหละแค่อย่างนี้นี่แหละเป็นตัวที่จะ บอกเราได้ว่าเราจะบรรลุเร็วหรือช้า อาตมามองตรงนี้ว่ามันเหมือนเป็นเกรดเฉลี่ย ก็คือเอาทั้ง5ตัวมารวมกันแล้วก็จะสามารถ พอบอกได้ว่าเราจะเร็วหรือช้า เพราะบางคนบางเรื่องจะเด่น บางเรื่องจะด้อย บางคนศรัทธาเยอะแต่ปัญญาน้อย บางคนปัญญามากแต่ไม่ค่อยศรัทธา อะไรทำนองนี้มันก็มี อันนี้ก็คือปฏิปทา4ประการ ทีนี้ในบรรดาปฏิปทา4ประการนี้พระศาสดาก็มีแบ่งเกรดอย่างนี้ด้วยนะ ในปฏิปทา4ประการนั้น ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า นับว่าเป็นปฏิปทาที่3เพราะประการทั้งสองคือ เพราะปฏิบัติเป็นทุกข์ และเพราะรู้ได้ช้า ในปฏิปทา4ประการนั้น ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว นับว่าเป็นปฏิปทาที่3เพราะปฏิบัติเป็นทุกข์ ในปฏิปทา4ประการนั้น ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า นับว่าเป็นปฏิปทาที่3เพราะรู้ได้ช้า ในปฏิปทา4ประการนั้น ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว นี้นับว่าเป็นปฏิปทาปราณีตเพราะประการทั้งสองคือ เพราะปฏิบัติเป็นสุข และเพราะรู้ได้เร็ว เห็นไหมว่า ในตัวข้อปฏิบัติ ในการบรรลุเร็ว ก็จะมีอันนึงที่ประณีตกว่าอันนึงก็ ทรามกว่าหรือหยาบกว่า ปฏิบัติเป็นทุกข์จะหยาบกว่า ปฏิบัติเป็นสุขจะประณีตกว่า แค่นั้นเอง แต่จะบรรลุเร็วหรือช้าอยู่ที่อินทรีย์ทั้งห้าก็คือแค่นั้น เพราะอยากให้พวกเราเห็นอันนี้ พระสูตรถัดไป ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะ เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร ก็ได้ปราศัยกัน จากนั้น ก็ได้นั่งในที่สมควร ครั้นแล้วท่านพระโมคคัลลานะก็ถามท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตร ปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ และก็ไล่มาตั้งแต่ ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้าปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว ในบรรดาปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ จิตของท่านหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปทาน เพราะอาศัยปฏิปทาข้อใด ท่านพระสารีบุตรเลยตอบว่า อาวุโส บรรดาปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ จิตของผมหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปทาน เพราะอาศัย ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว ท่านพระสารีบุตรอาศัยการปฏิบัติเป็นสุข รู้ได้เร็ว เช่นเดียวกันนะก็มีเหตุการณ์คราวหนึ่ง รอบนี้เปลี่ยนว่าท่านพระสารีบุตรเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะ และก็ คุยกันถึงเรื่องนี้ ปฏิปทาสี่ประการ นะและก็ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า บรรดาปฏิปทาสี่ประการ จิตของท่านหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปทานเพราะอาศัย ปฏิปทาข้อใด ท่านพระโมคคัลลานะจึงตอบว่า อาวุโสบรรดาปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ จิตของผมหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปทาน เพราะอาศัยปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว อัครสาวกสองท่าน ข้อปฏิบัติต่างกัน คนหนึ่งปฏิบัติเป็นสุข คนหนึ่งปฏิบัติเป็นทุกข์ แต่สุดท้ายก็ สำเร็จเร็วทั้งคู่ ดังนั้นแม้แต่ ตัวองค์อัครสาวกเองท่านก็ยังมี การเจริญทั้งสองปฏิปทาแต่ละรูปก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นพวกเราเองก็เลือกข้อปฏิบัติให้เหมาะสมกับตัวเราเองละกันว่า เราจะเอาแบบไหน เพราะดูตัวอย่างในพระสูตรก็จะเห็นว่า ก็มีทั้งสองแบบ ก็คือตัวปฏิบัติเป็นสุขเนี่ย ประณีตกว่าอีกอันหนึ่งก็หยาบกว่าเพราะมันทุกข์ทีนี้คำว่าปฏิบัติเป็นทุกข์ก็ให้เข้าใจว่า คำว่าปฏิบัติเป็นทุกข์ไม่ใช่ว่าเราทำตัวเองให้ลำบากตัวเองเอาไปทรมานไม่ใช่ แต่ด้วยความที่ข้อปฏิบัติที่เราปฏิบัตินะ เราไม่ได้รับสุขจากการปฏิบัติก็เหมือนเราเป็นผู้มี ราคะกล้ามีโทสะกล้ามีโมหะกล้า เราจึงได้รับความทุกข์ทั้งกายและใจเพราะสิ่งเหล่านี้ เมื่อเราได้รับความทุกข์เพราะอุปนิสัยแบบนี้ของเรา ก็จึงได้ชื่อว่าปฏิบัติเป็นทุกข์ นะไม่ได้เอาไปยืนตากแดดไม่ได้เอาไปแบบว่า ทำทรมานทรกรรมไม่ใช่ต้องเข้าใจตรงนี้ การที่เรายังมีความโกรธอยู่ยังเป็นผู้มักโกรธอยู่ ก็จะได้ รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้แย่เพราะ ด้วยอุปนิสัยพวกนี้มันเป็นความเคยชินที่เราสั่งสมมาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นว่าเรายังติดนิสัยพวกนี้อยู่ แต่ไม่ได้เป็นตัวปิดกั้นมรรคผล ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราปฏิบัติแล้วเราจะช้ากว่าผู้อื่น ไม่ใช่ ก็อยู่ที่อินทรีย์ทั้ง5ของเราแหละว่าเราจะอย่างไรต่อไป ถ้ายังโกรธก็โกรธได้แต่ก็ต้องรู้ว่าความโกรธมันเป็นอกุศล ซึ่ง ในอินทรีย์ทั้ง5ข้อวิริยะ ก็ชัดเจนว่าอกุศลมีต้องละ ดังนั้นถึงเรายังมักโกรธได้รับทุกข์เพราะความโกรธของเราอยู่เรื่อยๆแต่เราก็โกรธขึ้นมาเราก็ละโกรธขึ้นมากัน พยายามให้อยู่ในทำนองที่ว่าโกรธง่ายหายเร็ว แล้วเราก็ค่อยมาปรับปรุงนิสัยโกรธง่ายของเราให้มัน ค่อยๆดีขึ้น ซึ่งถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติไปสักระยะหนึ่ง ความเป็นผู้มักโกรธของเรามันก็จะดีขึ้น ความเป็นผู้ที่ ชอบ คิดแค้น คิดพยาบาทคิดเบียดเบียนมันก็จะค่อยๆน้อยลงไปเอง จากเหตุปัจจัยที่เราทำ